โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัว Knife Body Flow นะครับ หรือว่าตัวมีดสั่งรำนะครับ ก็อย่างแรกที่เราได้มานะครับ ก็ให้เรากด run นะครับ หลังจากเรากด run เสร็จนะครับ ก็ใส่ key ของเรานะครับ หลังจากเราใส่ key นะครับ มันก็จะไปให้ขึ้นใส่กดปุ่มนะครับ อันนี้จะการเป็นกดค้างนะครับ มันจะได้ง่ายต่อใช้งานนะครับ ผมก็จะใช้เป็นตัว E นะครับ โอเค หลังจากเราได้ยินเสียงเตือนอย่างนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับ กด E ค้างมันจะไม่ได้ยินเสียงนะครับ นี่ผมก็จะกดแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ตัวมันก็จะแปลกๆนะครับ มันจะรำตามท่าในเกมเลยนะครับ ก็ไม่ได้มีท่า add-on หรือว่าท่าที่มันแปลกนะครับ เนี่ยครับ ก็กดแล้วนะ เห็นปะ อีโมได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเราไม่ต้องกดรำก็ได้นะครับ มันตัวมันแปลกอะตัวมันรำอะวิธีการเล่นกับไม้ไม่มีอะไรยากหรอกครับ เราก็แทงของเราไป กดรำเนี่ยครับ กดสั่งรำมันจะหลบยังไงก็ไม่ได้นะครับ ก็คือเราเล่นให้ตรงจังหวะเราเราก็ได้แล้วนะครับ ก็เหมือนตัวเรารำอะเหมือนเน็ตเราเฮี้ยแต่ว่ามันก็
Unmuted.
โอเคครับ ก็มีประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ